ดู แล้วเข้าไปทำไม ฮะ ดูดูดูมอง ดูมอง ฮะ ไปให้น้ำเกลือมายังฤทธิ์เดชเยอะอยู่นะ ฮะ แล้วเข้าไปทำไม ฮะ ไม่มีแรงเปิดตู้แล้วจะเข้าไปทำไม ฮะ วันนี้ให้น้ำเกลือมาเนี่ยคนป่วยอะเนี่ย ฮะ ป่วยเหรอ ป่วยจริงไหม ฮะ โดดได้ไหมน่ะ โดดได้ไหม ขาหักซะมั้ง ไปให้น้ำเกลือคราวนี้ต้องต้องไป ต่อขาซะมั้ง ขาหักซะมั้ง ฮะ เข้าไปทำไม ฮะ เข้าไปทำไมเนี่ย คนป่วย ไปให้น้ำเกลือมาขาบวม ขาบวม บวมไหมขา ลงมา แล้วทำอะไรอ่ะ ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ จุดจบ จุดจบสังสายน้ำเกลือ น่าสงสารจัง เขาลงไม่ได้
อ๋ออยู่ชั้นบน
จุดจบ ใช่ เขาลงไม่ได้ เอาไว้เขาลงหน่อยดิ ดู
ตอนขึ้นไปขึ้นไปไงล่ะ
ลงได้ไหม ไม่กล้าโดดด้วย มา ลงมาเลย กล้าโดดไหมล่ะ กลัวเหรอ ขาเจ็บเหรอคะ มามามา ช่วยก็ได้นะ มา มา ลง ลงไหมคะ เดี๋ยวช่วย มา โอ้โห ตัวสั่นเลย ลงไหมล่ะ โอ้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  มันลงไม่ได้ เดี๋ยวตกอ่ะกี มามามา มันไม่มีที่วางลูก